สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนวันนี้มาพบกับครูอุ๊อีกครั้งนะคะกับการติวข้อสอบรายวิชาการพัฒนาแผนโครงการอาชีพรหัสวิชาอช32001ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย แนวข้อสอบจะมีทั้งหมด30ข้อด้วยกันนะคะ ถ้านักศึกษาพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ข้อที่1โครงการเป็นแผนที่มีลักษณะอย่างไร กไก่แผนระยะสั้นเท่านั้น ขอไข่แผนที่นำมาใช้ครั้งเดียว คอควายเป็นแผนกว้างๆครอบคลุมทั้งองค์กร งองูเป็นแผนที่ต้องอาศัยกลยุทธ์จึงจะสำเร็จได้ นักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนคะเรามาดูเฉลยกันเลยค่ะข้อที่ถูกต้องคือ ข้อคอควายนะคะเป็นแผนกว้างๆครอบคลุมทั้งองค์กรค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่2วงจร PDCA ควรนำไปใช้ที่ใดกไก่ ในสถานศึกษา ขอไข่ในชีวิตประจำวัน คอควายในโรงงานอุตสาหกรรม งองูถูกทุกข้อ คิดว่าเป็นข้อไหนดีคะไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ข้อที่ถูกคือข้ององูนะคะถูกทุกข้อค่ะ ข้อที่3ปัจจัยที่ทำให้งานเริ่มผลผลิตประสบความสำเร็จ จะต้องได้รับความร่วมมือจากใครกไก่พนักงานขอไข่ต่างประเทศคอควายคู่แข่งการค้า งองูพ่อค้าประชาชน ข้อไหนดีคะเราไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ข้อที่ถูกคือข้อกอไก่พนักงานนั่นเองค่ะ ข้อที่4กิจกรรมข้อเสนอแนะเพื่อเพิ่มผลผลิตเน้นในส่วนใดขององค์กร กไก่พนักงาน ขอไข่การบริการ คอควายงบประมาณงองูการบริหารจัดการในองค์กร ข้อไหนดีคะไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ข้อที่ถูกต้องคือข้ององูค่ะการบริหารจัดการในองค์กรค่ะ ข้อที่5แผนพัฒนาระยะยาวควรใช้ระยะเวลากี่ปี กไก่1ปี ขอไข่ 4-6 ปีคอควาย 5-10 ปี งองู 10-20 ปี กี่ปีดีนะเราไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ข้อที่ถูกคือข้อขอไข่นะคะ 4-6 ปีนั่นเองค่ะ ข้อที่6ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของการวางแผน กไก่ ต้องกำหนดวัตถุประสงค์ให้ชัดเจนขอไข่อาจไม่สำเร็จตามวัตถุประสงค์ก็ได้ คอควายเป็นการกำหนดสิ่งที่จะทำในอนาคต งองูเป็นหลักประกันว่างานต้องสำเร็จตามวัตถุประสงค์ ข้อไหนดีนะเราไปดูคำตอบกันเลยค่ะ ข้อที่ถูกต้องคือข้อขอไข่ค่ะ อาจไม่สำเร็จตามวัตถุประสงค์ก็ได้ ข้อที่ 7 ข้อใดหมายถึงการแยกสิ่งของที่จำเป็นออกจากสิ่งของที่ไม่จำเป็น กอไก่ สะดวก ขอไข่ สะอาด คอควาย สะสาง งองู สร้างนิสัย เป็นแบบไหนดีนะคะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ข้อที่ถูกต้องคือข้อคอควายค่ะ สะสางนั่นเองค่ะ ข้อที่ 8 คำว่าชี้หมายถึงข้อใด กอไก่ แก้ไข ขอไข่ ปฏิบัติ คอควาย วางแผน งองู ตรวจสอบ เอ๊ะ หมายถึงอะไรนะ ไปดูคำตอบกันเลยค่ะ ข้อที่ถูกต้องคือข้ององูนะคะ ตรวจสอบนั่นเองค่ะ ข้อที่ 9 ข้อใดคือความหมายของแผน กอไก่ ข้อมูล ขอไข่ แบบแผน คอควาย เครื่องมือในการบริหารงาน งองู วิธีการกระทำที่กำหนดไว้ล่วงหน้า ข้อไหนคะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ข้อที่ถูกต้องคือข้ององูค่ะ วิธีการกระทำที่กำหนดไว้ล่วงหน้านั่นเองค่ะ ข้อที่ 10 การวางแผนเป็นหน้าที่ของใคร กอไก่ พนักงาน ขอไข่ ผู้จัดการฝ่ายผลิต คอควาย เจ้าของสถานประกอบการ งองู ถูกทุกข้อ นักเรียนคิดว่าเป็นใครคะ เราไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ข้อที่ถูกต้องคือข้ององูค่ะ ถูกทุกข้อนั่นเองค่ะ ข้อที่ 11 ปัจจัยที่สำคัญที่สุดขององค์กรคือ กอไก่ เงินทุน ขอไข่ วัตถุดิบ คอควาย แรงงาน งองู เครื่องจักร นักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนคะ เราไปดูเฉลยกันเลยนะคะ ข้อที่ถูกต้องคือข้อคอควาย ก็คือแรงงานนั่นเองค่ะ ข้อที่ 12 คำว่าแพลนหมายถึงข้อใด กอไก่ แก้ไข ขอไข่ ปฏิบัติ คอควาย วางแผน งองู ตรวจสอบ ข้อไหนคะ นักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหน เราไปดูเฉลยกันดีกว่าค่ะ ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อคอควาย การวางแผนนั่นเองค่ะ ข้อที่ 13 ข้อใดไม่ใช่กิจกรรม 5 ส กอไก่ สะสม ขอไข่ สะสาง คอควาย สะอาด งองู สะดวก นักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนคะ ไปดูคำตอบเลยค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อกอไก่ สะสมนั่นเองค่ะ ข้อที่ 14 ข้อใดคือลักษณะของโครงการที่ดี กอไก่ มีรายละเอียดครบถ้วน ขอไข่ เป็นโครงการที่ปฏิบัติได้ คอควาย เป็นโครงการที่ไม่เจาะจง งองู เป็นโครงการที่สามารถแก้ปัญหาของท้องถิ่นได้ นักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนดีคะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ข้อที่ถูกต้องก็คือ ข้ององูเป็นโครงการที่สามารถแก้ปัญหาของท้องถิ่นได้นั่นเองค่ะ ข้อที่ 15 ข้อใดไม่ใช่แผนในระดับสูงขององค์กร กอไก่ แผนแม่บท ขอไข่ แผนกลวิธี คอควาย แผนกลยุทธ์ งองู แผนระยะยาว เอ๊ะ ข้อไหนนะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ข้อที่ถูกต้องคือข้อขอไข่ แผนกลวิธีนั่นเองค่ะ ข้อที่ 16 ข้อใดถือว่าเป็นการผลิต กอไก่ เผาขยะ ขอไข่ ปลูกข้าว คอควาย ถางหญ้า งองู ตัดต้นไม้ ข้อไหนดีคะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อขอไข่ การปลูกข้าวนั่นเองค่ะ ข้อที่ 17 ข้อใดเป็นลักษณะงานในกลุ่มหน้าที่ของธนาคารพาณิชย์ กอไก่ การให้สินเชื่อ ขอไข่ การรับฝากเงิน คอควาย การเปิดบัญชีใหม่ งองู การเบิกถอนเงิน นักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนคะ ไปดูเฉลยกันเลย ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อกอไก่นั่นเอง การให้สินเชื่อนะคะ ข้อที่ 18 ข้อใดคือความหมายของแผน กอไก่ แบบแผน ขอไข่ เครื่องมือในการบริหารงาน คอควาย วิธีการกระทำที่กำหนดไว้ล่วงหน้า งองู ข้อมูล ข้อไหนถูกคะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ข้อที่ถูกคือข้อคอควาย วิธีการกระทำที่กำหนดไว้ล่วงหน้านั่นเองค่ะ ข้อที่ 19 ข้อใดไม่ใช่ลักษณะของแผนที่ดี กอไก่ ต้องมีความยืดหยุ่น ขอไข่ ต้องปฏิบัติตามระยะเวลา คอควาย ต้องปฏิบัติตามแผนโดยเคร่งครัด งองู ต้องครอบคลุมภาระงานที่ทำทั้งหมด เอ๊ะ ข้อไหนดีนะ ไปดูเฉลยกันค่ะ ข้อที่ถูกต้องก็คือ ข้อขอไข่ ต้องปฏิบัติตามระยะเวลาค่ะ ข้อที่ 20 ข้อใดเป็นขั้นตอนแรกของการทำโครงการ กอไก่ กำหนดเป้าหมาย ขอไข่ กำหนดชื่อโครงการ คอควาย หลักการและเหตุผล งองู กำหนดวัตถุประสงค์ อันไหนคะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ข้อที่ถูกต้องคือข้อขอไข่ กำหนดชื่อโครงการค่ะ ข้อที่ 21 ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการวางแผน กอไก่ การวางช่วยทำให้การใช้ทรัพยากรมีประโยชน์สูงสุด ขอไข่ การไม่วางแผนอาจทำให้การทำงานตรงกับวัตถุประสงค์ คอควาย การไม่วางแผนจะทำให้การทำงานไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ งองู การวางแผนช่วยให้ผู้ปฏิบัติงานไม่เกิดความเสียหายหรือผิดพลาด ข้อไหนคะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ข้อที่ถูกต้องคือ การไม่วางแผนอาจทำให้การทำงานตรงกับวัตถุประสงค์นั่นเองค่ะ ข้อที่ 22 การเพิ่มผลผลิตที่ดีประกอบด้วยกอไก่ คุณภาพสินค้า ขอไข่ การบริการที่ดี คอควาย ความพึงพอใจของลูกค้า งองู ถูกทุกข้อ ข้อไหนดีคะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ข้อที่ถูกต้องก็คือข้ององูค่ะ ถูกทุกข้อนั่นเองนะคะ ข้อที่ 23 ข้อใดเป็นหลักธรรมในการประกอบอาชีพ กอไก่ อริยสัจสี่ ขอไข่ พรหมวิหารสี่ คอควาย หิริโอตตัปปะ งองู สังคหวัตถุสี่ ข้อไหนดีคะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ข้อที่ถูกต้องก็คือ ข้ององู สังคหวัตถุสี่นั่นเองค่ะ ข้อที่ 24 ข้อใดเป็นสาเหตุสำคัญที่สุดที่ทำให้การแก้ปัญหาในการพัฒนาอาชีพไม่ประสบผลสำเร็จ กอไก่ มองปัญหาไม่เป็น ขอไข่ มีข้อมูลไม่เพียงพอ คอควาย ไม่ทราบสาเหตุและที่มาของปัญหา งองู ไม่มีความชำนาญในการแก้ไขปัญหา ข้อไหนนะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ข้อที่ถูกต้องก็คือ ข้อคอควายค่ะ ไม่ทราบสาเหตุและที่มาของปัญหานั่นเองค่ะ ข้อที่ 25 บุคคลใดต่อไปนี้เห็นความสำคัญของการตลาดมากที่สุด กอไก่ ศักดิ์ชัย เปิดร้านค้าตามกระแสนิยม ขอไข่ หฤทัย คิดจะปิดกิจการเพราะไม่มีลูกค้า คอควาย สีดา สั่งของเพิ่มในร้านเพราะเห็นว่ายังไม่มีสินค้านั้น งองู ภาวี ศึกษาความต้องการของชุมชนในด้านการบริโภค แล้วลงมือสั่งสินค้ามาขาย เป็นใครนะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ข้อที่ถูกต้องก็คือ ข้ององูค่ะ ภาวี ศึกษาความต้องการของชุมชนในด้านการบริโภค แล้วลงมือสั่งสินค้านั้นมาขายค่ะ ข้อที่ 26 ทางสายกลางที่อยู่บนพื้นฐานของความพอดี รู้จักพอประมาณ รู้ทันโลก มีความสัมพันธ์กับข้อความในข้อใดคะ กอไก่ ทางสายกลาง ขอไข่ เศรษฐกิจพอเพียง คอควาย การพัฒนาเศรษฐกิจ งองู ใช้ความสามารถในตัวให้เต็มที่ ไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อขอไข่ การพัฒนาเศรษฐกิจนั่นเองค่ะ ข้อที่ 27 ข้อใดคือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่เน้นเรื่องการตั้งอยู่ในความไม่ประมาท กอไก่ ทางสายกลาง ขอไข่ การเสริมสร้างคุณภาพคน คอควาย ความสมดุลและความยั่งยืน งองู ความพอประมาณอย่างมีเหตุผล ข้อไหนนะ ไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่ถูกต้องก็คือ ข้ององู ความพอประมาณอย่างมีเหตุผลนั่นเองค่ะ ข้อที่ 28 เศรษฐกิจพอเพียงช่วยแก้ไขปัญหาความยากจนได้อย่างไร กอไก่ ให้มีกองทุนหมู่บ้านและอบต.ขอไข่ ลดการจ้างงาน เน้นการพึ่งแรงงานในครอบครัว คอควาย ส่งเสริมการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้ได้ประโยชน์สูงสุด งองู ส่งเสริมให้เก็บเงินฝากธนาคารให้เต็มความสามารถ ข้อไหนดีนะคะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ข้อที่ถูกต้องคือ ข้อขอไข่ ลดการจ้างงาน เน้นการพึ่งแรงงานในครอบครัว นั่นเองค่ะ ข้อที่ 29 ข้อใดคือความสำคัญของการพัฒนาแผนและโครงการอาชีพ กอไก่ เป็นการพัฒนาอาชีพให้สอดคล้องกับเศรษฐกิจ ขอไข่ เป็นการพัฒนาผลผลิตด้านปริมาณและคุณภาพ คอควาย เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่ม งองูถูกทุกข้อ นักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนคะ ไปดูเฉลยกันเลยค่ะ ข้อที่ถูกต้องก็คือ ข้ององูถูกทุกข้อนั่นเองค่ะ ข้อที่ 30 ข้อใดไม่ใช่หลักธรรมที่นำไปสู่ความสำเร็จ กอไก่ ขันติ ขอไข่ วิริยะ คอควาย ขันติ งองู ฉันทะ นักเรียนคิดว่าเป็นข้อไหนคะ ไปดูเฉลยกันเลยนะคะ ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อคอควายขันตินั่นเองค่ะ ค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับแนวข้อสอบ 30 ข้อสำหรับรายวิชาการพัฒนาแผนโครงการอาชีพ รหัสวิชา อช 32001 ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย อย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ